เอาละงอเข่าเตะสะบัดนี่ ใส่ตึงตั้งเลย แล้วก็หัวเข่าแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาที่มันติดขัดที่บอกว่ามันติดขัดหัวเข่า แบะซ้ายแบะขวา
หลังครับลุง
หลังนะหลังนะหลังนะ
ครับ
งั้นหลังถ้าหลังก็เดี๋ยวนะ หลังนี้ก็ต้อง กางแขนได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยววางนะ
กางแขนกางแขน
เพิ่มเสียงหน่อย
ถ้า นะ ถ้าเผื่อเป็นหลังก็กางแขน พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
ดังๆนะพูดดังๆนะ ลองนับ1 ถึง 10สิมันจะดังแค่ไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคกางแขนนะเอาละทำตามคำบอกครับอ้าวหมุนเลยซ้ายขวาบิดตัวนั่นเองครับ นะทำไปด้วยฟังเสียงด้วยครับ ทำอ้าว หลุดดาวคุณชุบเมื่อกี้เนี่ยนะครับโอเคแปลว่าหายแล้วนะที่เสียงมาเมื่อกี้นะครับโอ้โหยินดียอดเยี่ยมครับ นะคุณชุมนงนะ หายเสียวแล้วครับลุงงอกโอเคยินดีด้วยครับ เมื่อกี้สายหลุดไปครับลุงงอกครับโอเครับแซบครับ นั่นแหละ มีความเจริญยิ่ง